มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ขอเริ่มต้นจากเรื่องราวของอุบัติเหตุนี่แหละครับผมเพราะว่าเป็นการย้ำเตือนกันนะครับ
อืมนะ ครับ
โดยอุบัติเหตุที่จะนำเสนอเรื่องแรกก็เป็นเรื่องราวของฝนตกถนนลื่นนะครับและก็รถพลิกคว่ำฮะคุณจุลทิศครับ
อือฮึ ครับ
นะและก็บาดเจ็บล้มตายกันจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ
ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้นะครับมีฝนตกลงมานะครับ คนที่ขับรถอาจจะไม่ระมัดระวังอาจจะเตรียมการไม่ทันนะครับ ฝนตกใหม่อาจจะมีการถนนลื่นนะครับ ก็นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลก็คือถ้าคุณไม่ประมาทโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็น้อยลงนะครับ รายละเอียดข่าวนี้จากทาง Manager ออนไลน์นะครับ ฝนตกถนนลื่น กระบะข้ามเลนชนอัดกระบะสวนทางมาพลิกคว่ำผัวตายเมียเจ็บนะครับ โอ้นะนะครับ เหตุเกิดที่หนองคายนะครับ เป็นอุบัติเหตุรถกระบะนะครับขับสวนกันมานะครับ เจอทางโค้ง รถกระบะอีกคันนะครับ พุ่งข้ามเลนมาชนรถกระบะคู่กรณีนะครับ หงายท้องล้อชี้ฟ้าทีเดียวนะครับ ทำให้คน คนขับนี้เสียชีวิตติดภายในรถนะครับ ขณะที่ภรรยานั่งคู่กันมาได้รับบาดเจ็บนะครับ สาเหตุนะครับก็คาดว่าจากฝนตกถนนลื่นนะครับ บังคับรถไม่อยู่นั่นไงนะครับ
อือฮึ
เหตุเกิดนี้นะเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะครับ เก้า กุมภาพันธ์ พันตำรวจเอกภูวิทย์สิริพานิชนะครับ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพนพิสัยนะครับ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุ มีเหตุอุบัติเหตุนะครับ รถกระบะชนกันมีผู้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตภายในนะครับ บริเวณทางโค้งหนองคายโพนพิสัยนะครับ หน้าโรงปูนอินทรีนะครับ ก่อนถึงภูกระแตตำบลวัดหลวงนะครับ ก็ไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเวช แพทย์เวรโรงพยาบาลโพนพิสัยนะครับ หน่วยกู้ภัยชบาหนึ่งเก้าหนึ่ง และก็กู้ภัยประจักษ์หนองคายนะครับ พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ ก็พบรถกระบะมิตซูบิชิแบบแคปนะครับ สีบรอนซ์ทะเบียนบอยไม้ทอทหาร เจ็ดศูนย์สี่หก หนองคาย พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าอยู่เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ตกอยู่ข้างทางนะครับ มีผู้เสียชีวิตติดภายในรถนะครับ
อือฮึ
บริเวณที่นั่งคนขับนะครับ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ใช้เครื่องตัดถ่างนะครับ ช่วยนำชีวิตนะครับ ออกมาจากรถ ทราบชื่อภายหลังก็คือนายถาวร สวัสดิ์วงศ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้า หมู่ สาม ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งก็สวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินนะครับ กางเกงวอร์มสีดำ และมีผู้บาดเจ็บนะครับ เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่งมาในรถด้วยนะครับ ส่วนคู่กรณีคู่กรณีนี้นะครับ เป็นรถกระบะโตโยต้า รีโวแบบแคปนะครับ สีบรอนซ์เงินทะเบียนบอยไม้งองู เจ็ดห้าหกเจ็ด บึงกาฬนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้ารถพังเสียหายนะครับจอดอยู่บริเวณไหล่ทางนะครับคนขับได้รับบาดเจ็บทางกู้ภัยก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลโพนพิสัยเรียบร้อยนะครับจากการสอบถามนะครับว่ารถกระบะนะครับซึ่งก็ทราบว่ารถกระบะมิตซูบิชินะครับที่มีผู้เสียชีวิตกับภรรยานั่งมาด้วยนี่แหละนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอโพนพิสัยนะครับส่วนรถกระบะโตโยต้าขับมาคนเดียวนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหนองคายเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับซึ่งเป็นทางโค้งประกอบกับมีฝนตกหนักนะครับคาดว่ารถกระบะโตโยต้าจะเสียหลักและ และเสียการควบคุมนะครับทำให้ข้ามเลนมาชนกับรถ มิตซูบิชิ แรงกระแทกนะครับทำให้รถมิตซูบิชิตกข้างทางหงายท้องล้อสีชี้ฟ้าทีเดียวนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บดังกล่าวนะครับขณะที่ลูกชายของผู้ตายนะครับหลังทราบว่า หลังได้ทราบข้อมูลนะครับก็บอกว่านะครับปกติแม่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานในตัวเมืองตัวอำเภอโพนพิสัยทุกวันนะครับแต่วันนี้ฝนตกพ่อจึงขับรถยนต์กระบะนะครับไปส่งเพิ่งออกจากบ้านได้นิดเดียวนะครับก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็คงหลักๆก็คงนั่นแหละนะครับถนนลื่นและก็ไม่ชินทางด้วย นะครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากคือยางหมดสภาพด้วยนะครับผม
อืมมีส่วนนะครับ
ยางหมดสภาพคือถนนลื่น แล้วก็ทีนี้ขณะเดียวกันถ้าเผื่อดอกยางมันหมดสภาพมันก็จะไม่เกาะถนน และถ้าเผื่อวิ่งด้วยความเร็วนะครับ
ครับ
รถก็จะไม่สามารถยึดเกาะได้และก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
อืม
ดังนั้นถ้าเผื่อเราขับรถไปต้องระมัดระวังสำรวจทางด้านดอกยางด้วยว่ายางหมดอายุแล้วหรือยังนะครับ
ครับ
และขณะเดียวกันนะครับ ในเรื่องของทางด้าน การคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากครับ
อืม
ถ้าเผื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเรายังคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยเราได้ แต่ว่าถ้าเผื่อเข็มขัดนิรภัยก็ไม่คาดด้วย
ครับ
ก็โอกาสตายก็มีมากยิ่งขึ้น
อืม ครับก็คือเข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็จะช่วยให้หนักผ่อนเป็นเบาได้ด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่า safety belt นะครับ
อืม
อ่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกิดขึ้นกับคนที่เป็นนักกิจกรรมทางด้านการเมือง
อืม
ไม่รู้ว่าหลายคนที่จะจำได้หรือเปล่านะ ก็คือไผ่ดาวดินนะฮะ
อืม
ไผ่ดาวดิน ผมเองก็รู้จักเพียงแค่ไผ่พงศธรนะครับ เพราะว่าชอบคนบ้านเดียวกัน
นะฮะ
ส่วนไผ่ดาวดินนี้ก็คุ้นๆชื่อนะฮะ
ครับ
น่าจะเป็นนักกิจกรรมอะไรประมาณสักประมาณนึงก็เป็นเห็นมีข่าวอยู่เป็นระยะระยะนะฮะ
ครับ อืม
คุณชลชิตรู้จักไหมเนี่ยไผ่ดาวเดียนนี่ครับ
ครับก็ได้ยินชื่อเขาแหละครับเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
ได้ยินชื่อนะฮะ เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและไผ่พงศธรนะครับผม
ครับ โอ้อันนี้ยิ่งได้ยินนะครับเคยเคยเตะกันด้วยครับ
อ๋อ ฮะ เคยเตะกับคุณไผ่นี่เหรอ
อืม ครับเคยเตะมานานแล้วครับหลายปีแล้วเตะฟุตบอลด้วยกันครับ
ไผ่ดาวดินหรือว่าไผ่พงศธร
ไผ่พงศธรครับ
อ๋อ เคยเตะไผ่พงศธรด้วย
<chuckles> เตะฟุตบอลครับเตะฟุตบอลอือฮึเตะฟุตบอลด้วยกันแม่
โอ้โหเตะฟุตบอลนะฮะแม่ นึกว่าเคยเตะ
ครับวิ่งเขาไม่ทันนะครับเขาวิ่งเร็วมาก <chuckles>
เอ่อ วิ่งเร็วมากเลยนะฮะ
ครับ
คุณไผ่พงศธรนี่ฮะ เมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเวลาประมาณสองทุ่มครับของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ร้อยตำรวจเอกมติชนแม่ชื่อมติชนนะครับ
แน่
วงเบ้ากุลคนนี้เป็นรองสวครับรองสวนี่ไม่ใช่ว่าสมาชิกวุฒิสภานะครับรองสวก็คือรองสารวัตรสอบสวน
สารวัตร อื้อฮือ
ของสภ.สภ.ก็คือสถานีตำรวจภูธรสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ คำย่อว่าจังหวัดบางบางฉบับก็เขียนว่าจวนะ
อืม
บางบางฉบับก็เขียนว่าจอนะครับ จอจุดบางคนก็จวจุดนะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นถูกถูกต้องกันแน่นะครับเราเองก็อ่านไปก็แม่
อืม อ้าว
นะฮะบางคนก็บอกว่าเป็นจวบางคนที่ก็เป็นจอนะครับนะฮะ
ก็เป็นว่าเข้าใจตามนั้นแหละ อืม
รับแจ้งบอกว่ามีรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz ครับเบ้ยไผ่ดาวดินนั่ง Mercedes-Benz นะครับ
อื้อฮือ
นักเคลื่อนไหวกิจกรรมต่อสู้เพื่อความยากคนยากจนนี่ครับ
อื้อฮือ
นั่ง Mercedes นะครับเพราะว่าการต่อสู้ก็ต้องอาศัยรถที่ดีนะอ่าถ้าเผื่อเกิดนั่งรถญี่ปุ่นธรรมดานี้ก็อาจจะ ลำบากนิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมาเพราะเป็นคนที่มีค่านะก็ต้องดูแลกันเป็นอย่างดีครับผม
อืม
รุ่น ซี สองร้อย ด้วยนะครับทะเบียน ห้า กว หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานครครับ ประสบอุบัติเหตุครับชนเกาะกลางถนนนะครับ บริเวณหน้าวัดหลวงพ่อโตโอ้รู้จักไหมล่ะวัดหลวงพ่อโต
อืม วัดชื่อดังนะ
คุณชลชิตเคยไปหรือเปล่าวัดหลวงพ่อโตนี่
เคยผ่านครับ เคยผ่านครับ
ครับ ของทางด้านคนที่ก่อสร้างก็คุณคุณเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับถนนมิตรภาพขาเข้าครับ
คุณสรพงษ์ใช่ไหม? ครับ
ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาส่งผลให้ทรัพย์สินราชการได้รับความเสียหายต้นไม้หักไปต้องหกต้นเบ้า ครับผม
เสาไฟฟ้าล่ะครับ
ส้นจะในกระดอกกระเดียครับต้นไม้หักหกต้น ท่อประปาแตกอีกยาวประมาณสามสิบเมตรครับความเสียหายคาดว่าอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับโอ้โห
อืม
แปดหมื่น บาทเลยนะครับผม ต่อมาทราบว่าคนขับและก็เจ้าของรถนี่ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะฮะคนขับและก็เจ้าของรถนี่ครับ
เป็นใครล่ะครับ?
พอเอ่ยชื่อไปทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยครับ
รู้จักไหมครับ?
นั่นคือนายจตุพัฒน์บุญบุญพัทรบุญพัทรักษาครับ
ไม่รู้จักเหรอครับชื่อนี้
อายุยี่สิบห้าปีครับไม่รู้จักครับแต่พอบอกว่าไผ่ดาวเดียนนี่อ่าไผ่ดาวดินนี่ครับน่าจะคุ้นเคยนะฮะ
อ๋อ คุ้น ๆ ๆ ครับ
ถ้าเผื่อจตุพัฒน์บุญพัทรรักษายี่สิบห้าปีนี่ไม่รู้จักครับพอไผ่ดาวดินอ๋อ คุณไผ่ไง
อืม
คุณไผ่ดาวดินไงนะครับคุณนพรไม่รู้จักเหรอเออแล้วบอกว่าเป็นตัวเองผู้สื่อข่าวไผ่ดาวดินยังไม่รู้จักปัดทนะครับ เป็นไปได้ยังไงครับ ที่อยู่ก็สี่สองหมู่หนึ่งตำบลผักปังอำเภอภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมิครับเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดังนั่นว่าตัวละ
อืม
นั่งมาพร้อมกับเพื่อนรวมห้าคนครับในในขณะที่รถของไผ่ดาวดินนะครับยางหลังระเบิดครับ
น่า
นักข่าวเขียนแบบชาวบ้านยางหลังแตกว่าท่านโอ้ยเวยโอ้ยซุ่มสูอะใส่ซับให้มันเป็นแน่นประกาศดีเขาเรียกว่ายางหลังระเบิดนะครับ
เอ อเป็น อือฮึ
ยางหลังแตกอันภาษาอีสานนะยางหลังแตกนี่โอ้ย
ภาษา
เล่าก็
ภาษาพูด ภาษาพูด <chuckles>
เขาอาจจะเป็นลักษณะอนุรักษ์ภาษาอีสานก็ได้นะครับคงเป็นเจตนาอย่างนั้นแหละคงไม่ใช่ว่าเจตนาว่าตัวเองพลั้งเผลอคงไม่ใช่แล้วก็คน
อืม อืม
rewriter เองก็ ผ่านหูผ่านตาคนพิสูจน์อักษรก็ผ่านหูผ่านตามาอีกแสดงว่า
น่าจะเป็นคนอีสานด้วยกัน <laughs>
แสดงว่าเป็นคนอีสานเหมือนกันก็เลยไม่เอะใจแต่ประการใดผมเองที่ไม่ใช่ว่าเป็นคนอีสานแต่ว่าก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับผมก็เลยขอกันแนะกันแหนเล็กน้อยนะครับ
อืม อือฮึ
ยางหลังระเบิดเขาทั้งสองข้างครับผมบนยางหลังแตกโอ้ยซุ่มสูเอ้ยครับ
เออ <chuckles>
ด้านหลังรถนี่พังเสียหายครับถูกนำไปตรวจสภาพที่สภ.ก็คือสถานีตำรวจภูธรสูงเนินครับส่วนไผ่ดาวดินร้อยเวรสอบถามเบื้องต้นก่อนปล่อยตัวไปครับถือว่าปล่อยเฉพาะตัวหัวกับขาไม่ไม่ยอมปล่อยนะครับปล่อยเฉพาะตัวไปนะครับผม
ก็ไปพร้อมกันนั่นแหละ
ทีนี้ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ครับเวลาบ่ายสามโมงครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ารถของไผ่ดาวดินครับยังอยู่ที่สถานสถานีตำรวจภูธรสูงเนินสอบถามทราบว่าหลังจากที่เจ้าที่ได้มีการสอบถามเบื้องต้นเบื้องกลางและก็เบื้องปลายแล้วนะครับพบว่าได้มีการปล่อยตัวไผ่ดาวดินไปแล้วครับโดยทางด้านนายไผ่นะครับบอกว่ากำลังจะเดินทางบอกว่ากำลังเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อกลับบ้านที่ขอนแก่นพร้อมกับเพื่อนอีกห้าคนพอมาถึงจุดเกิดเหตุครับปรากฏว่ายางหลังเกิดระเบิดเออจังสิเนี่ยแหม่เว้ยบนยางเกิดยางหลังแตกมันแม่นได้โอ้ยเว้ยยางหลังระเบิดกันยังพ่อบาเนี่ยอ้าว
เออ แสดง แสดงว่าเขาได้ยินอาจารย์นพพรพูดนะครับก็เลยรีบเปลี่ยนเลย
ครับ รถเสียหลักนะฮะคนอกหักพักบ้านนี้เหมือนกันครับผมรถเสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางถนนนะครับมันก็มีเกาะกลางถนนมันมีเจอเกาะกลางข้างทางได้ยังไงล่ะฮะไม่ไม่ใช่ว่าพุ่งขึ้นชนเกาะข้างทางมันใช่งั้นฮะมันต้องเกาะกลางถนนอยู่แล้วครับผม
เออ ก็ศัพท์เขา ศัพท์เขา
นะครับชนทรัพย์สินได้รับความเสียหายดังกล่าวนะครับนี่เพื่อนรายงานมาเปลี่ยนสีได้นี่นี่เนี่ย
อืม
มีการถ่ายภาพเก็บเอาไว้ด้วยครับนะฮะส่วนแนวทางของการดำเนินคดีครับทราบว่าขณะนี้รอแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สองอุบลเราก็มีนะฮะแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่งแล้วก็ที่สองนะครับที่หนึ่งก็อยู่ที่อุบลที่สองก็อยู่ที่วารินครับ
ครับ ครับ
และก็วัดหลวงพ่อโตครับซึ่งเป็นผู้ดูแลความดูแลรับผิดชอบทรัพย์สินที่เสียหายร่วมกันตรวจสอบความเสียหายที่ชัดเจนก่อนจะเรียกนะครับนายไผ่ดาวดินมาตกลงชดใช้ค่าเสียหายครับหากตกลงกันได้ก็คงไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ตำรวจเองก็สังหรณ์ใจอยู่ครับมัน
ว่า
มันคือสิบ่ได้ง่ายปานนั้นละมั้งคือว่าบอกนะไผ่ดาวดินนี่อยากสิบ่คือบอกก็คุณชลทิศได้ยังบอกง่ายกว่าได้ว่าหั่น
<chuckles>
แต่ก็ไผ่ดาวดินนี่ผมมันสังหรณ์ใจอยู่ได้ตาตาเสมียนอยู่หั่น
เออ
เต้นหางซ้ายตุ๊บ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 อยู่สั่นนะครับผม
อืมสิได้บ่น้อ
ได้บ่น้อนะครับ ก็ถ้าเผื่อตกลงกันได้ก็คงจะไม่มีอะไรยุ่งยากครับแต่ถ้าเผื่อตกลงกันไม่ได้ก็คงจะมีการสรุปสำนวนฟ้องศาลดำเนินคดีตามขั้นตอนนะครับเขาทางไพ่พอดีเล่นเนี่ยเขาไพ่นี่เราเป็นขาประจำอยู่แล้วจนพิพากษาที่จำได้ถ้อยได้เหมือนซะนะครับส่วนข้อหาน่าจะถูกดำเนินคดีในข้อหานะครับขับรถประมาทครับทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายครับด้วยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสรุปความเสียหายจะมีการนัดหมายมาตกลงชดใช้ค่าเสียหายต่อไปคือก็คือประมาณ
อืม อืม อืม
อ่า แปดหมื่นบาทที่ว่านี้ครับผมโอ้ต้นไม้หักตั้งหกต้นพี่น้อง้
แปดหมื่นบาทนี่นะ ครับ โอ เกาะกลางถนน
จะขับแนวใดน้อนี่น้อ
ครับ
นะฮะ
ไม้เขาเรียกไม้พุ่มไม้แคระนะไม้ประดับ
อ่าฮะ
ไม้ประดับกลางถนน
ขณะที่จุดเกิดเหตุพบว่ามีเจ้าที่จากแขวงทางหลวงมาซ่อมแซมท่อประปาซึ่งเป็นจุดรดน้ำต้นไม้ที่พังเสียหายจนแล้วเสร็จพร้อมกับเก็บเก็บเศษต้นไม้ที่เสียหายออกครับแล้วก็เตรียมที่จะนำต้นไม้มาปลูกคืนให้เหมือนเดิมต่อไปครับนะฮะอ่านี่ก็เป็นเรื่องราวนี่นี่ฮะบัตรประชาชนของคุณไผ่
อืม
ดาวดินนะฮะคุณจตุพัฒน์บุญพัทรรักษานะครับบอกแจ้งวันเดือนปีเกิดด้วยนะฮะเป็นคนพื้นเพจังหวัดชัยภูมิอ่าทีนี้สภาพรถนะครับนี่ ซี สองร้อย นะ ซีสองร้อย
นะ
นะฮะ
ท้ายยับเลย
นะฮะอ่า
ด้านข้างก็บุบ
ด้านข้างก็นี่ขนาดว่ารถโอ้ยางระเบิดนะฮะ
โอ้ยางระเบิด
ทั้งสองเส้นด้วยนะฮะโอ้
อื ม
ดีนะไม่มีคนล้มตายแสดงว่ารถเขาดีนะ
ครับ
อ่า ซี สองร้อย ครับผมรถเขาดีแข็งแรงมั่นคงนะฮะ Mercedes ครับ Mercedes-Benz ถ้าเผื่อคนไทยเราก็เรียกว่ารถเบนซ์รถเบนซ์นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นต่างประเทศเขาจะเรียกว่ารถ Mercedes นะครับ
อืมชื่อเต็มเขา
นะฮะ เขา Mercedes-Benz นะฮะของบ้านเขารถเบนซ์รถเบนซ์นะครับผมแต่ต่างประเทศเขาเรียกว่าเขาจะไม่รู้จักนะเบนซ์นี่คืออะไรไม่รู้จักนะฮะเขาจะรู้จักเพียงแค่ว่า
อืม
Mercedes นะครับ
อืม
อ่าการเรียกก็ต่างกันครับผมเป็นอย่างนั้น ซี สองร้อย ก็ถือว่าเขาจะมีคลาสอยู่ก็คือมี C class S class แล้วก็ E class นะครับ
อืม
ถ้าเผื่อเป็น C นี่ก็ถือว่าเป็นรถถ้าเผื่อสูงสุดนี่ก็คือรุ่น S class แบบนี้ ครับลองมาก็คือ
S class ใช่ไหมครับ
E class C class นี่ก็คือ
E class ลงมา C class
ก็ต่ำสุดแล้วครับผม
อื ม
C class นี่ที่โด่งดังก็อย่างเช่น C หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยเรา
อืมฮึ
อ่ะคุณพ่อคือหูเอาคุณก็ติดตามเลย
เออ
ถึงจะมีปัญญาสื่อแต่ว่าก็มีปัญญาที่ติดตามเนี่ยอยู่นะครับ
พอพอได้เบิ่งได้จับอยู่
พ อพอได้รู้ได้บายอยู่แต่ว่าเป็นรถที่ผมไม่เคยทดสอบเลยนะยี่ห้อนี้
นะครับอืม
เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับเป็นยี่ห้อที่ผมไม่เคยขับเลยฮะ Mercedes นะครับคือขับมาเกือบทุกยี่ห้อแล้ว
ครับ
ในโลกใบนี้นะในเมืองเมืองอุบลเรานี่ยกเว้น
อืม
Mercedes ครับยังไม่มีบุญวาสนานะครับ
แต่ตระกูลยุโรปเนี่ยก็ยังขับอยู่ใช่ไหมครับ
นะฮะ
ตระกูลยุโรปนี่ถถนัดรถในกลุ่มยุโรป
อะไรนะ ผมนี่ก็จริงๆแล้วถ้าเผื่อพูดก็จริงๆแล้วนี่ก็แต่ก่อนนี้ชอบรถยุโรปตอนหลังมานี่ผมชอบ
อืม
Isuzu อย่างเดียวเลยตอนนี้ครับผมอ่าโดยเฉพาะ
นะฮะ
มิว เอ็กซ์ นี่ชอบมา Isuzu นี่ต้องไปซื้อได้เลยครับผมถ้าเผื่อมีรถแล้วไปซ่อมแซมนี่ผมก็ชอบไปที่นี่ครับนั่นคืออุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมชอบมากเลยครับอู่นี้ครับผม
อืม ครับ นะ
ถนนคลังอาวุธนะครับแต่ก่อนนี้ทางด้านอุบลสวิตเขาเองก็มีบริการนะก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องราวของการซ่อมแซมรถยนต์หนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็สองคือเขารับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกเลยนะครับคุณสามารถเลือกได้ สาม มีการรับนะครับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี และตอนนี้เสียแจ้นะครับคุณไพบูลย์ครับเปิดบริการอีกแล้วครับโอ้เราขยันแฮงในคนนี้
อืม
เปิดบริการเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับเปิดบริการแล้วครับแล้วก็อย่างครบวงจรด้วยมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนแบบ one stop service ครับเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สองโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วที่สำคัญคือพี่น้องครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยความหมายคือว่าไปเสียภาษีให้ท่านด้วยครับผม พูดง่ายๆว่าคุณเอารถไปเอาเงินไปเอาเอกสารไปเอาตัวไปแค่นี้พอที่เหลือบริการหมดทุกอย่างครับอุบลเซอร์วิสครับเหลือเชื่อเลยนะครับง่ายจริงๆครับทุกขั้นตอนสอบถามครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ
ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือว่าคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมา
Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับคือระเบิดออกมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันไปที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับนอกจากเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการช่วยเหลืออุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วนะครับที่นี่นะครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับที่นี่เขาก็บริการในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับรู้ผลทันใจรวมทั้งเป็นสถานกักตัวนะครับเฝ้าระวังโรคผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับให้บริการทั้งชาวต่างชาติและก็ชาวไทยที่จะเข้าราชอาณาจักรนะครับท่านใดที่มีญาติอยากจะเข้าไปตรวจโควิด สิบเก้า นะครับโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับศูนย์ ศูนย์ สี่ห้า สองแปดศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ และก็ ศูนย์สี่ห้า สองแปดศูนย์ ศูนย์ห้าห้า ครับ
และก็การตรวจทางด้านโควิด สิบเก้า นะครับทางด้านโรงพยาบาลราชเวชนี่ก็มีโปรแกรมการตรวจ สอง ประเภทด้วยกันคือหนึ่งแบบ Rapid Test นะครับเป็นการตรวจภูมิต้านทานของร่างกายจากเลือดและก็จากเยื่อบุโพรงจมูกนะครับรู้ผลภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และก็ราคาไม่แพงด้วยครับเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขนิดหนึ่งก็คือว่าการที่จะตรวจเจอนะครับคุณจะต้องติดเชื้อมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับร่างกายจึงมีการสร้างภูมิต้านทานมาแล้วเราก็ตรวจเจอครับเลือดเป็นบวกแต่ว่าถ้าเผื่อเรารับเชื้อมาเพียงแค่วันสองวันเลือดเป็นลบครับตรวจไม่เจอครับ แต่ว่าวิธีที่สองครับเขาเรียกว่าเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับอันนี้เป็นการตรวจยืนยันหาเชื้อโควิด สิบเก้า เลยครับจากเยื่อบุโพรงจมูกและก็คอครับรู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมงราคาค่าตรวจก็ สี่พันห้าร้อย บาทอันนี้จะรับเชื้อมาวันสองวันสามวันตรวจได้หมดเลยครับเจอเมื่อไหร่ก็เลือดเป็นบวกเมื่อเมื่อนั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านจะตรวจแบบแพ็คคู่ก็เพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทครับราคานี้รวมค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วนะครับสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวในอีสานใต้ที่สามารถตรวจหาโควิด สิบเก้า และก็ผ่านการรับรองของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับแม่คุณจึงมั่นใจได้ครับ
ครับ
ไปได้เลยครับ